nmax ครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้รุ่น 30 วัตต์นะครับ ขาวต่ำเหลืองสูงตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้ครับ ขายึดใต้ไฟหน้าตรงรุ่นนะครับ มาดูแสงไฟต่ำนะครับ นี่ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ อยู่ที่สวิตช์ตัวเดียวเลยนะครับ คุมทั้งต่ำและก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ส่วนเปิดไฟสูงรถนะครับ ก็จะติดสปอตไลท์สูงด้วยนะครับผม เปิดต่ำดีดสูงได้แบบนี้ครับ ก็คือจะกระพริบก็คือตามมือนะครับ เปิดค้างก็คือเปิดไฟสูงค้างนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราขี่รถแบบไม่นี่อยู่ก็เนี่ยครับ ไม่เปิดสปอตไลท์ก็จะตบสูงได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ 1 2นะครับ แล้วก็ step ที่3ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง 1 ปีเต็มครับผม